สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับมื้อนี้กะมาพบมาพ้อนะครับกับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวของทางคุณแพรวพราวสู่ฟังเด้อครับเว้าแล้วกะเดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ แพรวพราวโพสต์แบบนี้ จะมีคนหึงไหม ลั่นหนุ่มลายสักยังอยู่ในใจเสมอ เกิดอีหยังขึ้นเนาะบัดที่นี้พี่น้องเดี๋ยวผมเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับก็คือว่าแบบนี้เนาะครับช่วงนี้ทางคุณแพรวพราวเรากะ ไปเที่ยวเนาะครับพี่น้องไปพักผ่อนชิลๆนะครับ ตามสไตล์สาวโสดนะครับพี่น้องล่าสุดเพื่อนก็ได้ได้ออกมาโพสต์แบบนี้เนาะครับผ่านเฟซของเพื่อนนั่นแหละครับพี่น้องคุณพัฒนันทศรักษาเนาะครับ พร้อมกับรูปนะครับผมชิวๆนะครับสวยๆนะครับเพื่อนโพสต์ว่า ตัวจริงไม่หมวย ไม่ขาวแต่ ตัวจริงโสดว่าสั่นครับพี่น้องนะครับ ยังยังยืนยันโสดนะครับ บัดที่นี่ทาง เอฟ ซี ก็เลยเข้าไปคอมเมนต์เยอะแยะมากมายเนาะครับพี่น้องหลายๆคนก็ว่า ใส่ชีวิตโสดให้เต็มที่เลยเด้อแพรวพราวนะครับพี่น้อง บางคนก็ว่าสวยมากลุคนี้สดใสมากว่าสั่นครับแต่ท่านนี่บัดไปเซลนะครับพี่น้องเพิ่นไปเซลว่า หนุ่มสักลายไปไหนแล้วแม่ว่าสั่นครับ คุณแพรวพราวเข้ามาตอบทันทีเลยครับอยู่ในใจเสมอว่าสั่นครับผมพี่น้องนะครับก็อาจสิเว้าเล่นหรือว่าประชดกับบ่ฮู้นะครับหลังจากนั้นคุณแพรวพราวก็แท็กชื่อพร้อมนะครับแท็กชื่อหา หนุ่มสักลายเนาะครับ เฟซเพิ่นก็คือไอ้แม็กนะครับผม เพิ่นแท็กสิทธิ์แล้วก็บอกว่ามีคนถามหาว่าสั่นครับหลังจากนั้นนะครับหนุ่มลายสักก็เข้ามาตอบทันทีอ่าขอขออภัยครับหนุ่มลายสักก็เข้ามาตอบทันทีนะครับเพิ่นตอบว่าอยู่นี่ครับอยู่ในใจเสมอว่าสั่นครับพี่น้องหยอกกันไปหยอกกันมาเนาะครับแต่ที่แน่ๆนะครับคุณแพรวพราวเพิ่นก็ได้ออกมายืนยันแล้วเด้อครับเพิ่นเป็นพี่กับน้องกันเนาะครับก็อาจสิแซวๆกันเล่นซื่อๆเนาะครับพี่น้อง ก็เลยออกมาอัปเดตมาเว้าสู่ฟังเด้อครับผมนะครับคุณแพรวพราวโสดนะครับช่วงนี้ก็เลยไปเที่ยวชิวๆนะครับพี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ